เรื่อง ปาฏิหาริย์สามอย่าง พราหมณ์ ปาฏิหาริย์สามอย่างมีอยู่ สามอย่างคือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ พราหมณ์ อิทธิปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้ ย่อมกระทำอิทธิวิธีมีอย่างต่างๆคือ รูปเดียวแปลงเป็นหลายคน หลายคน แปลงเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้ง ทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้อง ผ่านทะลุขวา ทะลุกำแพงทะลุภูเขา ดุดไปในอากาศว่างๆผุดขึ้น และดำลงได้ในแผ่นดิน เหมือนในน้ำเดินไปได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีก ทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพ มากได้ด้วยขวามือ แสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ พราหมณ์นี้แล อิทธิปาฏิหาริย์ พราหมณ์ อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้ โดยอาศัยนิมิต ย่อมทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคน ฟังเสียงของมนุษย์ หรือของอมนุษย์ หรือของเทวดา แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไป ด้วยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย บางคน ฟังเสียงแห่งวิตกวิจาร ของบุคคลที่กำลังวิตกวิจารอยู่ แล้วทายใจคนว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการอย่างนี้ ความคิดของท่านเป็นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมด ไม่มีผิดเลย บางคนกำหนดใจของผู้เข้าสมาธิ อันไม่มีวิตกวิจาร ด้วยใจของตนแล้วรู้ว่า มโนสังขาร อันท่านผู้นี้ตั้งไว้เช่นใด ในลำดับแห่งจิตนี้ จักเกิดวิตกชื่อโน้นดังนี้ แม้เขาทายมากเท่าไรก็ถูกหมดไม่มีผิดเลย พราหมณ์ นี้แหละอาเทศนาปาฏิหาริย์ พราหมณ์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร คือ คนบางคนในโลกนี้ ย่อมพร่ำสอนว่า ท่านจงสึกอย่างนี้อย่างนี้อย่าสึกอย่างนั้นอย่างนั้น จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้นอย่างนั้น จงละสิ่งนี้สิ่งนี้เสีย จงเข้าถึงสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วแลอยู่ดังนี้ พราหมณ์ นี้แล อนุสาสนีปาฏิหาริย์